กูก็เฮ้ย
เฮ้ย
โยนไหมน้องแกจุดดิ
ดูกันติด
ควายโยนนะชีไม่ชีแต่คุยมาถ่ายกาย
โยธนานะ
เฮ้ย แกท้องมือข้างเธอ ใครอีก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเสือเมื่อได้
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาลอนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยพวกผมนะ เดินกลับมาจุดเนี้ยเนี่ย3 รอบแล้วนะครับพี่ๆนะ ผมกะว่าจะเดินขึ้นห้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันอีกหรือเปล่า นะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าโดนเถาวัลย์หลงกันหรือเปล่านะบานนะ
ใช่ครับ
เราเดินวนกันตรงนี้นะ3 รอบนะครับพี่ๆนะ เรามาตั้งแต่4 โมง3 โมงนะครับ เดินขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงห้างสักทีนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานจำทางก็ไม่ค่อยได้นะครับพี่ๆ
อืม
เดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมเนี่ยจะลองหาทางเนี่ยเดินไปที่ห้างกันดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่ๆนะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะพี่ๆสำหรับ การเดินทางตามหาห้างของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวไงพวกผมก็จะพยายามเดินหาให้เจอนะ ถ้าไม่เจอก็ต้องผูกเปนะบานนะ
ใช่
โอ้โหพี่ๆค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยเดินล้ามากๆนะครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางหาห้างกันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้มานานน่าจะเดินหลงกันนะครับ แต่ผมคิดไว้นะน่าจะอยู่ไม่ห่างจากจุดที่เราหลงนะครับพี่ๆโอเค
อุ้ยอะไรกัดวะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ไปบัส
ไป
ถึงห้างแล้วนะ เนี่ย จำรอยเดินได้หลักห้างน่าจะอยู่ข้างหน้าถ้าจำไม่ผิดนะบาสนะ
ใช่
โหกว่าจะมาถึงกว่าจะเดินมาถูกนะครับ เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เมื่อกี้กูเจอเหมือนมีคนนั่งว่ะบาส
ไม่ใช่แล้วมั้ง
จริง เฮ้ย ใครครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้พาน้องเฟิร์สมาด้วยนะ หรือว่าลูกผีโพงเนี่ย ผมไม่ได้พามานะพี่ โอ้โห ขั้นบันไดหายหมดเลยอะ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เหยียบตะปูขึ้นไป
อ่ะ มึงส่องท้ายกูก่อน เขารีบขึ้นมาเลยนะ โอ้โห
ขึ้นได้ปะ
มือได้เยอะๆแน่ ต้องค่อยๆขึ้นมาปะ โอ้ย เกือบทุ่มแล้วนะพี่
ได้ปะ
ได้อยู่
อุ้ยไฟฉายตก
ได้ป่ะมึงอะ
ได้เอา
มา เอานี่ด้วย นี่น้องบาสอยู่ข้างล่างนะพี่ไม่รู้จะขึ้นมาได้หรือเปล่า งั้นกูขึ้นไปรอข้างบนเลยนะบาส
ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันบนห้างเลยครับพี่ ก็ตอนนี้เราขึ้นมาถึงห้างกันแล้วนะครับพี่
ใช่
เดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หิวมากๆนะแล้วพวกผมก็ยังไม่ได้ไปกินข้าวกันเลยนะ
ดูดิกูปีนเมื่อกี้ขาดหมดเลย
ผมกะว่าจะกินขนมที่ซื้อมากันนะพี่ๆก็ดีนะยังตุนอาหารแห้งกันมาบ้างนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมเนี่ยขออนุญาตนะครับรับประทานขนมก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะทุ่มหนึ่งได้ยัง
ใช่ ครับผม ไม่รู้อ่ะ
เกือบๆแล้วแหละเพราะว่าเรามาเนี่ย ที่เราเดินกว่าจะมาถึงห้างเนี่ยก็นานแล้วนะประมาณสัก
เราเดินวนหลายรอบเลยนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะที่เรากว่าจะมาถึงห้างเนี่ยมันอยู่จากจุดที่เราวนไอ้
ใช่
หลงเนี่ยไม่ไกลนะ
อืม
พวกผมก็ไม่รู้ว่าเดินหลงกันได้ไงพี่ๆ
ครับผม
ก็งงอยู่เหมือนกันก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตนะครับรับประทานขนมก่อนนะครับพี่ๆ
มีอะไรบ้างอ่ะ หลายอย่างอยู่ให้กินวันนี้ เอาอันนี้ก่อน
ดีนะพี่ๆที่ยัง ซื้อขนมกันมากิน
ใช่
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงเนี่ย วังเวงมากนะพี่ทั้งเสียงนกนะ
อืม กูเอาข้าวขึ้นก่อน
ใครวะ หิวมากๆนะพี่ ไม่อิ่มหรอกพี่แต่ก็พออยู่ท้องอะนะ
อืม
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตกินขนมกันก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆเพื่อนรับชมเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้รับประทานอาหารหรือว่าขนมเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับพี่ๆก็ ตอนเรากินอาหารหรือว่า
กินขนม
ขนมเนี่ย มันมีเสียงเดินอยู่ใต้ห้างนะครับพี่ๆ
ใช่
ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะบานนะ
ใช่
ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ก่อนขึ้นมาก็เจอดีเข้าแล้วนะพี่ๆนะเดินหลงกันนะครับเดินวนอยู่แต่ที่นั้นๆอ่ะ
ใช่
2-3 รอบนะครับพี่ๆ ก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกันนะบานนะ
ใช่
เราเองก็ไม่มั่นใจ นะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับพี่ๆก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมเนี่ยจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตเนี่ยนั่งพักขากันสักพักหนึ่งครับเดินขึ้นมาเนี่ยล้าพอสมควรนะครับเราจริงๆเนี่ยเราเดินทุกรอบทุกรอบไม่เคยหลงพี่ๆแต่ครั้งนี้เนี่ยอยู่ๆหลงนะบานนะ
อืม
ไม่รู้เกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ขึ้นมาถึงนะบานนะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตนั่งพักกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนในยามดึกกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
ใช่
4 ทุ่มแล้วนะครับพี่ๆก็ผมกับน้องบาสนะก็จะเตรียมตัวเข้านอนกันแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีเสียงรบกวนได้ยินแต่เสียงพวก
ใช่
แมลงกลางคืนนะครับพี่ๆ
ใช่
ก็นะถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะบาสนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะผัดกันนอนนะเดี๋ยวผมจะเฝ้าน้องบาสก่อนนะครับแล้วให้น้องบาสเนี่ยนอนพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องนอนไปก่อนนะครับถ้าผมไม่ไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกน้องบาสขึ้นมา
ใช่
แทนผมนะครับแล้วผมก็จะขอตัวนอนพักนะ ก็จะสลับอย่างนี้ให้ถึงเช้าเลยดีกว่านะบาสนะ
อืม
ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงผมกับน้องบาสเนี่ยขออนุญาตนะครับ นอนพักกันก่อนนะครับพี่ๆถ้ามีอะไรมารบกวนเนี่ยเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตเตรียมตัว นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเตรียมตัวนั่งเฝ้าน้องบาสก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับ ก็ตอนนี้นะน้องบาสก็ได้นอนแล้วนะครับ ผมก็อยู่คนเดียวนะกับไฟฉายสองกระบอกนะครับ ก็จะมีมีดในกระเป๋าอยู่เล่มนึงนะครับ เป็น มีด ของนะพี่ก็รับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอย เรียกน้องบาสหรือว่าปลุกน้องบาสนะพี่ๆนะ ก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยู่คนเดียวนะรู้สึกวังเวงมากๆนะไม่มีเพื่อนคุยนะครับพี่ๆเสียงอะไรวะ เสียงอะไรตะโกนนะ เสียงยังเงียบสงัดเลยนะครับพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตนั่งพักหรือว่าเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้จะเจอเข้ากับอะไรบ้าง นะครับพี่ๆผมขออนุญาต นอนเฝ้ายามน้องบาสก่อนนะครับ บาส
หืม
บาส
หืม
ตื่นก่อนดิ
อะไร
กูได้ยินเสียงเหมือน มีคนเดินว่ะ
ที่ไหน
กูก็เฮ้ย
เฮ้ย
โย ไปได้
เฮ้ย เหมือนน้องเฟิร์สเลยว่ะบาส
ใช่ปะ
คว้า คว้า เหมือนน้องเฟิร์สจริง
กูมีไฟแช็ก
คว้า มึงลองจวดไหมน้องแกจุดดิ
ดูกันติด
คว้าย้อนนะชีไม่ชีแต่คุยยังมาถ่ายกาย
โยทนานะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เสียงหัวเราะของน้องเฟิร์สนะพี่ๆ เสียงนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่น้องเฟิร์สบัสไม่ต้องลง
มีด
ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
มึงหา
เฮ้ยบัส
เมทุยมา
พูดทองโยพูดกี่ท่านทองโย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใครครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนบัส อย่าลงอย่าลงเด็ดขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบันนี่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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเว้ย เฮ้ย เพื่อแกใจเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆไม่ใช่น้องเฟิร์นแน่นอนนะครับผมรับประกัน
เมทุยมา
นะ
มึงถือมีดไว้เลย
ถือไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเผื่อมึงแก่ใจอ่ะ
พ่อมึง
ฉันน้องเฟิร์นอย่างแน่นอนบาร์มารีเดอร์กันเซกัน
เดี๋ยว
หายไปแล้ว
หาส่องดีๆนะเว้ย
เออ ตีอะไรแล้ววะ เที่ยงคืนปะ
เออ คงในยี่อยู่ล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้บาส
ฮะ อะไร ชะมึงมา
เออ
เกท้อง อันนั้นเมียขั้วมา
เกท้องมือข้างเธอ เกท้องไว้โย เดี๋ยวมือข้าง
โอ้ หนูเอ้ยมา
เฮ้ย บาสมันจะขึ้น สมน้ำหน้ามึง ขึ้นไม่ได้ ไป ฝันนะ ฝันนะ บุข้องเคอเดอะเท่าเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย อนุโอ้ยมา
เออ
มุคุณเนี่ยดองนะ อนุโอแหละ
เออ ไอ้บาส แต่กูไทยไกยาลีเมื่อเก้าหนัว อย่ามาบ่ายลูกแกงจี้ชี พี่
เออ พูดวะ
ฮะ เสียก็ เมื่อกี้อยู่ๆ น้องเฟิร์สมาเรียก แต่จริงๆ ไม่ใช่
อย่ามีฉี่วะ
นะครับพี่ๆ แล้วก็พอหายไปหลังต้นไม้เนี่ย แล้วก็อยู่ๆ มีผู้หญิงสองคนเนี่ยเดินมานะครับ
หนูโอ้ยแน่
เออ อนูหล่องมือ เกียจานใส่เคย เอาแกขั้ว เดินหายไปทางนู้นอะ พวกผมก็ไอจนต้องแบบต้องอั้นไอมากพี่ๆ ผมกับน้องบาสเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัด แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆ ยังไงอะ ไออะ พวกผมก็ลืมติดยาอมมาด้วยนะครับพี่ๆ
บางคน
เกี่ยวเลยสะ
อนูเนาะ โอ้ยแน่
เออ
โอ้ ได้อาทิไหมล่ะแน่
เกี่ยวเลยสะ
เฮ้ย เฮ้ย นู่น
เฮ้ย นู่น เฮ้ย
ชะมึง ชะมึง นี่อยู่อ่ะ หนูโอ้ย
หมาเนี่ยผมฟันจริงนะพี่ๆแล้วก็เมื่อกี้มันพยายามจะขึ้นห้างแต่ขึ้นไม่ได้นะบาสนะเพราะบูเขือข้อง
อืม
ทีไว้นะครับพี่ๆเลยขึ้นไม่ได้นะ ก็เจอเมื่อ ข้องทีอย่าใจน้องมาแล้วใจนั่นนี่ได้ ก็เจอพลือ ไอ้บาสมันจะขึ้นอีกแล้ว
ใช่เปล่านี่
ลี่ เบอร์กับใจของไผ่เหรอต้องผือ
เดี๋ยวก็เหยื่อก็ห้องไพ่แล้วมั้ง
เฮ้ยลงไป
ไป เลี้ย
หายไปไหนละ
ลีเมอร์ไอ้ที่อ่ะ
หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะบาส
หาดู หาดูดีๆนะวะ เมเชแหละ
หายไปทางไหนแล้ววะ
อย่าว่าเมเชแหละ นะ
ฮะ
เมเชแหละ
หายไปแล้ว
อืม
เฮ้ย ไฟแช็กก็โยนลงไปแล้วพี่ๆผมก็เตรียมไฟแช็กมาลูกเดียวด้วย
นู่นไงไปแช็ค
อยู่นู้นใช่ไหม
เจอปะ เจอปะ นั่น
ไฟแช็กก็อยู่นั่นด้วยพี่ๆผมก็เตรียมมาลูกเดียว
ขาวๆนั่น นั่นอยู่นั่นนี่
ระวังตัวไว้นะเว้ย
เออทีโออยาก อายุนะ
ปิดไฟ
มาคุณนะอันนู
ลองปิดไฟดู ไอ้นี้ก่อน
เดี๋ยวลองเทละเทนะไม่เชื่อ
เสียงมันเงียบไปเลยนะ
อืม
ตั้งแต่มันขึ้นไม่ได้นะบานนะ
อืม
เมื่อกี้มันพยายามจะขึ้นอยู่นะพี่ ได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเดิน เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บาส
อะไร
กูได้ยินเสียงเดินอีกแล้วว่ะ
อะไรวะ
กูก็ไม่รู้ แต่กูได้ยินเสียงเดินอะ กูยังงงอยู่เลยเมื่อกี้
เม
ว่า น้องเฟิร์สน่ะมันเรียกเราได้ไงทั้งๆที่ น้องเฟิร์สไม่กล้ามาคนเดียวแน่นอนตรงเนี้ย แล้วก็อีกมันไกลด้วย ประเด็นอะ กูรับประกันร้อยทั้งร้อยว่าไม่ใช่น้องเฟิร์สว่ะมึงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าไม่ใช่ว่ะเพราะว่าเวลาโยนไปเช็คให้ปุ๊บแม่งเสียงหัวเราะก็ไม่ใช่น้องแล้วว่ะบัส
อืม
เสียงหัวเราะแบบแกะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอีกวะเนี่ย ใครอีก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนั้นไม่เข้าอ่ะ ลูก
ก็เจอพูเลยอยู่ได้เข้าได้
เนี่ยอยู่อ่ะ
เฮ้ย
เมื่อดูใส่นะ ภูมิว่าเกใส่ เมเชีย
ก็เจอปี้เกใจเอา
เม
พึ่งพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย เฮ้ย คุยที่ผ่ามาคุยมาคุยเนาะ ใส่มาไอเนี่ยคุยอ่ะ เฮ้ย เมทุยมา เนยูเนยู
อ่ะเพิ่มเบอร์โชโชปะกู
เมล่ะ เบอร์เขาแหละ
เกเสือเกอรู้
เบอร์เขาแหละ
เกใจมันปบเกเพิ่มมาขี้เสือเกอนะ
เพิ่มเบอร์เขาแหละเบอร์
ทองอยู่
เมยขี้นะ
แม่เอาไงดีวะบาส
ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นไม้สั่น
เฮ้ย เพื่อนกินซูรุใส่ขี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเสือ เมื่อได้
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บาส
เฮ้ย เบิร์ด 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 จะขึ้น จะขึ้น ไอ้เบิร์ด ใส่ทีไปคุยหน่อย เฮ้ย
ขี้เออกันเลย เมื่อได้
เฮ้ย เบิร์ด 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 ขึ้นแล้ว เบิร์ด
ไป ไป
ฟัน ฟันเลย ฟัน เมียทีนั้น <laughs> ลองเธอยะ ไกลเลยยี่แน่ ขี่
ไกลยี่
เฮ้ย เบิร์ด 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 ขึ้น ขึ้น ขึ้นไม่ได้ว่ะ วะ
ลูกเมื่อดูอะลูนาเก็บเพื่อง
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง บอกแล้วขึ้นไม่ได้
ขี้ผาดู เก็บซ้ายอ่ะ
เฮ้ย ไอ้โย
ขี้ปี้ใจเอากี่โซนเนี่ยนะ อาทิปี้ได้
ไอ้โย ขี้มือมา
เออ เก็บดูใคร
เฮ้ย ขี้ผาดู อันนั้นเนี่ยพ่อมา เฮ้ย เบิร์ด เบิร์ด ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยอยู่เลิกกันอันนั้นนะมันอยู่นะ โพ
ขี้ เฮ้ยมองหน้าพี่
ไม่หรอ
เออ
ไปเลิกขั้วเลิกมือแหละ
อะมึง
อะไรดูอ่ะ
อาจารย์เยอะแล้วก็ ผมต้องพูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับพี่ๆเพราะว่า แบบเราอยู่ในป่าไทยด้วยนะบานะ
นายอยู่นายอยู่
เขาอาจจะไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เก เนื้อกะเกโพน่ะ
นายอยู่มีเซอร์น่ะ ขี้ผาดู โอ้ก็แหละ
คีทีพีโอก็ได้
เดี๋ยวใส่อ่ะ
บัสพูดไปเฮ้ย
เฮ้ย เมทุยมาอายุนะ
คุยเป็นภาษาไทยเลยเดี๋ยวคนดูฟังไม่รู้เรื่อง
บัดบัดบัดนี่นี่นี่
เฮ้ย พี่
เสือตัวใหญ่นะ
มันเป็นเสียงเสือเลยนะ
อายุมี
มองหน้าเลยว่ะบัส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวคล้องคือ
เฮ้ยมันจะผิดรูปแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวคูเบอร์
มันจะหันคอไปด้านหลังเหรอ
เดี๋ยวคูบองเคอร์บุคุณเนี่ย
ได้คุยเก้คุยเก้นะ เฮ้ย
อะไร โอ้เขาแหละ
เยอะแค่ชูประเทศอย่าไปเพื่อนประเทศเพื่อของเธออันรู้ว่า เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
มันตึกตรงห้างนั่นแหละ
เออ นี่เบิร์ด
คีปี้เนี่ยนะเบยอ่ะอังกฤษสู้ไว้ ทีปี้นะเบอเมื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้
เปิดอะไรคล้องไผ่วะ
นู่นนู่น เคแต่คุณเนี่ยทูพอปะขวแต่คุณอยู่ใจเยอะปะขว เบยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบยอ่ะ
ไอ้โยขี้ คูบอก
ไอ้โยจะอ้วบี
เมียไอ้โยน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาป้าน้ำเมอ
บายคุยภาษาไทย พี่ๆมันต้นไม้สั่นทั้งต้นเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะอาเกคือไอ้ชะอ้วมีโซ่มา ไอ้บาสเฮ้ย ฟันด้วย
ฟันเลยเบิร์ดฟัน
ไอ้บาส
นะนะดองเอาสู้นะดองดอง ฟันต้นไม้ขาดเลย
โอ้ มันลงแล้วมันลงแล้ว เบยอ่ะ
จะเอาอัวมี
เฮ้ย เฮ้ย
ใจมั้
มันจะขึ้นต้นไม้บาส ไป มึงหาอะไรโยนนี่ ไป
เดี๋ยวลองนะเนเบอร์อย่ามือค่าย เนเมอเสีย
เหมือเว เบยอ่ะ
เนเมอสู้เสียสู้นะ
ใจลองดิดูเลย ใจลองดู
ลู ฮะในเมื่อสู้เสีย
ใจโมโมขี้เสือเกอรู้ ไปไหนเหรอวะ
ลีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ทุย
เฮ้ย
นายอยู่นายอยู่เฮ้ย
เฮ้ย พี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
รีได้รีได้ เด้อได้ เฮ้ย บัส ไปแล้ว
เจอเปล่า
เต็มตัว เต็มตัวกูว่ามันต้องไปเรียกพวกมาอีกแน่ๆ ปิดไฟ ปิดไฟหนีเลย กูว่ามันต้องไปเรียก
เดี๋ยวดูเบอร์แล้วเออเชื่อช่องสิ
กูว่ามันต้องไปเรียกพวกมาอีกแน่พี่ติดดองทีเชียว เอาไงดีวะเนี่ย
ลง
ลงเชี่ยตอนนี้เฮ้ยขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยครับ ลงไม่ได้แล้วมึงบ้าเปล่า
ซ้ายยังไม่ได้เอานี่ยังไม่ชี้
พี่ครับถ้าพวกผมพูดในภาษากะเหรี่ยงเยอะเกินไปเนี่ยก็ต้องขออภัยพี่
เฮ้ย
FC ด้วยนะครับเฮ้ยมันมาแล้ววัด เฮ้ยอะ
ขี้ละดังอยู่นะดูกัน
โดนหายไปเลยอะ
ลู่มา
ทีแรกแม่งวนเวียนแต่อยู่ตรงนี้พี่ๆเหมือนจะขึ้นห้างแต่ขึ้นไม่ได้อะ
ลู่ชนะแหละ ทุยผู้อ่ะ
แล้วก็แม่งอุ้ยขออภัยครับ ผม แล้วก็นะครับพี่ๆน้องเฟิร์สอะผมว่าไม่ใช่อะผมว่าไม่ใช่แต่ผมจะกลับไปพรุ่งนี้ผมจะไปถามที่ครอบครัวว่าใช่หรือเปล่า นะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะในค่ำคืนนี้
มีหรอ
ปิดไฟฉายดีกว่าบัสแล้วเราอยู่เงียบๆกันดีกว่าถ้าเราอยู่ดังเงี้ยกูว่าเป็นจุดเด่นเชื่อกูปิดไฟฉายเลยอยู่เงียบๆดีกว่าพี่ครับตอนนี้นะพวกผม
นะ
นั่งตั้งสติกันเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับผมกับน้องบาสคิดกันไว้ว่าจะขอตัวเตรียมรับมือดีกว่าเพราะว่าเสียงเนี่ยเงียบไปพักใหญ่
ใช่
นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาแล้วมั้ง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆ FC เนี่ยเป็นกำลังใจให้เราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะถ้ามีอะไรไม่มาพากลนะผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงเนี่ยผมก็ต้องพักผ่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเดินไกลถ้าไม่มีเสียงอะไรเราก็ต้องนอนพักนะบ้านนะเพราะพรุ่งนี้ก็เดินทางอีกไกลพอสมควรนะครับพี่ๆ
ใช่ ใช่
ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามสำหรับคลิปสนุกๆและหลอนแบบนี้นะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับพี่ๆก็ยังไงพวกผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาตลาพี่ๆ FC แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามีอะไรไม่มาพากลเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆครับผม